สามร้อยหกสิบห้า วัน จากคำสอนสู่ความเชื่อ เพื่อพบพระเจ้า ขอเชิญทุกท่านมาอ่านและรับฟังตลอด สามร้อยหกสิบห้า วัน กับหนังสือคำสอนของพระศาสนจักรคาทอลิกไปด้วยกันนะครับ
วันที่หนึ่งร้อยสี่ วรรคสาม พระศาสนจักรเป็นหนึ่งเดียว ศักดิ์สิทธิ์ สากล และสืบเนื่องจากอัครสาวก หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่แปดร้อยสิบเอ็ด นี่คือพระศาสนจักรหนึ่งเดียวของพระคริสตเจ้า ที่เราประกาศในสูตรประกาศความเชื่อว่าเป็นหนึ่งเดียว ศักดิ์สิทธิ์ สากล และสืบเนื่องมาจากบรรดาอัครสาวก คุณลักษณะทั้งสี่ประการนี้มีความสัมพันธ์กันอย่างแยกจากกันไม่ได้ และบอกถึงโครงสร้างและพันธกิจสาระสำคัญของพระศาสนจักร พระศาสนจักรมิได้มีคุณลักษณะดังกล่าวจากตนเอง โดยทางพระจิตเจ้า พระคริสตเจ้าทรงโปรดให้พระศาสนจักรเป็นหนึ่งเดียว ศักดิ์สิทธิ์ สากล และสืบเนื่องมาจากบรรดาอัครสาวก พระองค์ยังทรงเรียกร้องพระศาสนจักรให้ทำให้ลักษณะเหล่านี้แต่ละประการเป็นจริงไปด้วย หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่แปดร้อยสิบสอง ความเชื่อเท่านั้นรับรู้ได้ว่าพระศาสนจักรมีคุณลักษณะเหล่านี้จากพระเจ้าผู้ทรงเป็นบ่อเกิด แต่การแสดงคุณลักษณะเหล่านี้ให้ปรากฏในประวัติศาสตร์ยังเป็นเครื่องหมายที่กล่าวอย่างชัดเจนแก่เหตุผลของมนุษย์ สภาสังคายนาวาติกันที่หนึ่งบอกเราว่า พระศาสนจักรโดยตนเองอาศัยความศักดิ์สิทธิ์พิเศษ อาศัยเอกภาพสากลและความมั่นคงใหญ่หลวงที่ไม่มีสิ่งใดเอาชนะได้ เป็นเหตุผลและพยานยืนยันที่ไม่อาจหักล้างได้ถึงความน่าเชื่อถือและพันธกิจที่ตนได้รับจากพระเจ้า พระศาสนจักรเป็นหนึ่งเดียว พระธรรมล้ำลึกศักดิ์สิทธิ์เรื่องเอกภาพของพระศาสนจักร หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่แปดร้อยสิบสาม พระศาสนจักรเป็นหนึ่งเดียวจากเหตุผลบ่อเกิดของตน ตัวอย่างและบ่อเกิดสูงสุดของพระธรรมล้ำลึกประการนี้คือเอกภาพของพระเจ้าหนึ่งเดียวในสามพระบุคคล คือพระบิดาและพระบุตรและพระจิตเจ้า พระศาสนจักรเป็นหนึ่งเดียวจากเหตุผลของพระผู้สถาปนาพระศาสนจักร พระบุตรเองผู้ทรงรับสภาพมนุษย์ ทรงใช้ไม้กางเขนของพระองค์ทำให้มนุษย์กลับคืนดีกับพระเจ้า ทรงคืนเอกภาพให้มนุษย์ทุกคนเป็นประชากรหนึ่งเดียวและร่างกายเดียวกัน พระศาสนจักรเป็นหนึ่งเดียวจากเหตุผลของวิญญาณของตน พระจิตเจ้าผู้ประทับอยู่ในบรรดาผู้มีความเชื่อ ประทับอยู่ทั่วและปกครองพระศาสนจักร ทำให้พระศาสนจักรเป็นชุมชนผู้มีความเชื่อ และรวมทุกคนไว้ให้ชิดสนิทกันในพระคริสตเจ้า เพื่อจะได้เป็นบ่อเกิดเอกภาพของพระศาสนจักร เอกภาพจึงเป็นสาระสำคัญของพระศาสนจักร
พระธรรมล้ำลึกน่าพิศวง พระบิดาแห่งสากลจักรวาลทรงเป็นหนึ่งเดียว พระวจนาถแห่งสากลจักรวาลทรงเป็นหนึ่งเดียว พระจิตเจ้าก็ทรงเป็นหนึ่งเดียว พระองค์ประทับอยู่ทั่วไป พระมารดาพรหมจารีก็ทรงเป็นหนึ่งเดียว ข้าพเจ้าพอใจที่จะเรียกพระนางว่าพระศาสนจักร
หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ แปดร้อยสิบสี่ กระนั้นก็ดี พระศาสนจักรหนึ่งเดียวนี้ ตั้งแต่แรกเริ่มแล้วก็แสดงตนมีความแตกต่างกันอย่างมากมาย ที่มาจากทั้งความแตกต่างของพระพรของพระเจ้า และจากความหลายหลากของผู้คนที่รับพระพรเหล่านี้ ประชากรและวัฒนธรรมที่แตกต่างกันล้วนรวมเข้ามาอยู่ในเอกภาพของประชากรของพระเจ้า ในระหว่างบรรดาสมาชิกยังมีพระพร บทบาทหน้าที่ สถานภาพ และวิธีดำเนินชีวิตที่แตกต่างกัน ในสัมพันธภาพของพระศาสนจักรยังเป็นการถูกต้องที่มีพระศาสนจักรท้องถิ่น ซึ่งมีขนบประเพณีเฉพาะของตน ความแตกต่างกันที่มีอยู่มากมายนี้เป็นเสมือนความร่ำรวยที่ไม่ขัดกับเอกภาพของพระศาสนจักร ถึงกระนั้น บาปและผลของบาปมักคุกคามพระพรแห่งเอกภาพนี้อยู่ตลอดเวลา เพราะเหตุนี้ท่านอัครสาวกจึงต้องเตือนคริสตชนให้รักษาเอกภาพแห่งพระจิตเจ้าด้วยสายสัมพันธ์แห่งสันติไว้เสมอ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ แปดร้อยสิบห้า อะไรเป็นสายสัมพันธ์ของเอกภาพนี้ เหนือสิ่งใดทั้งหมดก็คือความรัก ซึ่งรวมเราไว้เป็นหนึ่งเดียวกันอย่างสมบูรณ์ แต่เอกภาพของพระศาสนจักร ซึ่งกำลังเดินทางอยู่ในโลกนี้ ยังขึ้นอยู่กับสายสัมพันธ์ที่เราแลเห็นได้อีกด้วย คือการประกาศความเชื่อหนึ่งเดียวที่ได้รับมาจากบรรดาอัครสาวก การเฉลิมฉลองคารวกิจต่อพระเจ้า โดยเฉพาะการประกอบพิธีศีลศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ การสืบทอดจากบรรดาอัครสาวกทางศีลบวช ซึ่งคอยพยุงความสามัคคีเสมือนพี่น้องของครอบครัวของพระเจ้า หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ แปดร้อยสิบหก นี่คือพระศาสนจักรหนึ่งเดียวของพระคริสตเจ้า ซึ่งพระผู้ไถ่ของเราเมื่อทรงกลับคืนพระชนมชีพแล้ว ทรงมอบให้เปโตรเป็นผู้อภิบาลดูแล ทรงมอบให้ท่านและอัครสาวกคนอื่นๆ เป็นผู้เผยแผ่และปกครองดูแลพระศาสนจักร ซึ่งถูกสถาปนาจัดให้เป็นสังคมที่มีระเบียบนี้ยังคงอยู่ในพระศาสนจักรคาทอลิก ซึ่งผู้สืบตำแหน่งจากเปโตร และบรรดาพระสังฆราชที่มีความสัมพันธ์กับท่านเป็นผู้ปกครองดูแล
พระกฤษฎีกาที่กล่าวถึงคริสตศาสนิกสัมพันธ์ของสภาสังคายนาวาติกันที่สอง ให้คำอธิบายว่า อาศัยพระศาสนจักรคาทอลิกหนึ่งเดียวของพระคริสตเจ้า ซึ่งเป็นความช่วยเหลือนำความรอดพ้นมาให้มวลมนุษย์ ทุกคนอาจเข้าถึงเครื่องมือทุกอย่างที่นำความรอดพ้นมาให้ได้ เราเชื่อว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงมอบขุมทรัพย์ทุกอย่างของพันธสัญญาใหม่ไว้กับคณะอัครสาวกที่มีเปโตรเป็นประมุข ทุกคนจำเป็นต้องเข้ามารวมเป็นเสมือนร่างกายเดียวกันอย่างสมบูรณ์ เพื่อสถาปนาพระกายหนึ่งเดียวของพระคริสตเจ้าในโลกนี้ ทุกคนล้วนเป็นสมาชิกของประชากรของพระเจ้าแล้วโดยวิธีใดวิธีหนึ่ง
บาดแผลของเอกภาพ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ แปดร้อยสิบเจ็ด โดยแท้จริงในพระศาสนจักรหนึ่งเดียวนี้ของพระเจ้า ก็เคยเกิดมีความแตกแยกกันแล้วนับตั้งแต่แรกเริ่ม ซึ่งนักบุญเปาโลอัครสาวกก็เคยกล่าวตำหนิอย่างรุนแรง ในศตวรรษต่อๆมาก็ได้เกิดมีความแตกแยกกันอย่างกว้างขวางยิ่งขึ้น และกลุ่มคริสตชนไม่เล็กหลายกลุ่มก็ได้แยกตัวออกไปจากความสัมพันธ์อย่างสมบูรณ์กับพระศาสนจักรคาทอลิก และหลายครั้งมนุษย์ของทั้งสองฝ่ายก็ใช่ว่าจะไม่มีความผิดด้วย รอยร้าวที่ทำให้เอกภาพของพระวรกายของพระคริสตเจ้าต้องเป็นบาดแผลนี้ ซึ่งแยกได้เป็นมิจฉาทิฏฐิ การปฏิเสธละทิ้งความเชื่อและศาสนาเพศ ซึ่งล้วนเกิดจากความผิดของมนุษย์ทั้งสิ้น
ที่ใดมีบาป ที่ใดมีผู้คนจำนวนมาก ที่นั่นก็มีการแตกแยก ที่นั่นก็มีมิจฉาทิฏฐิ ที่นั่นก็มีความเห็นแตกต่างกัน แต่ที่ใดมีคุณธรรม ที่นั่นก็มีความสามัคคีปรองดอง มีเอกภาพที่รวมทุกคนผู้มีความเชื่อให้เป็นใจเดียวจิตเดียวกัน
หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ แปดร้อยสิบแปด ผู้ที่ทุกวันนี้เกิดมาในชุมชนที่เกิดขึ้นจากการแตกแยกเช่นนี้ และมีความเชื่อของพระคริสตเจ้าไม่อาจถูกประณามว่ามีบาป แตกแยกไปจากพระศาสนจักร และพระศาสนจักรคาทอลิกก็ยังอ้อมกอดเขาไว้ด้วยความรักและความนับถือฉันพี่น้อง เขาได้รับความชอบธรรมจากความเชื่อในศีลล้างบาปรวมอยู่ในพระวรากายของพระคริสตเจ้า ดังนั้นจึงมีสิทธิจะรับนามว่าคริสตชน และถูกต้องแล้วที่บรรดาบุตรของพระศาสนจักรคาทอลิกจะยอมรับว่าเขาเป็นพี่น้องในองค์พระผู้เป็นเจ้า หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ แปดร้อยสิบเก้า นอกจากนั้นองค์ประกอบหลายประการแห่งความศักดิ์สิทธิ์และความจริง ยังพบได้ภายนอกขอบเขตของพระศาสนจักรคาทอลิกที่เราแลเห็นได้ด้วย องค์ประกอบเหล่านี้ได้แก่ พระวาจาของพระเจ้าที่มีเขียนไว้ ชีวิตพระหรรษทาน ความเชื่อ ความหวัง และความรัก และของประทานทั้งภายในของพระจิตเจ้า รวมทั้งองค์ประกอบที่เราแลเห็นได้ของพระพรเหล่านี้ด้วย พระจิตของพระคริสตเจ้าทรงใช้พระศาสนจักรและชุมชนคริสตชนเหล่านี้เป็นเครื่องมือประทานความรอดพ้น ประสิทธิผลของเครื่องมือเหล่านี้สืบเนื่องมาจากความสมบูรณ์ที่พระคริสตเจ้าทรงมอบไว้แก่พระศาสนจักรคาทอลิก พระพรเหล่านี้ทั้งหมดสืบเนื่องมาจากพระคริสตเจ้าและนำไปหาพระองค์ และโดยตัวเองก็เรียกทุกคนให้เข้ามาอยู่ในเอกภาพคาทอลิกด้วย
สามร้อยหกสิบห้า วัน จากคำสอนสู่ความเชื่อ เพื่อพบพระเจ้า